เคยได้ยินประโยคที่บอกว่า The greatest inspiration is the deadline แรงบันดาลใจที่ยอดเยี่ยมที่สุดก็คือวันสุดท้ายไหมคะ เด็กสมัยนี้อย่างพวกเราคงมีประโยคนี้เป็นคติประจำใจแน่ๆ ยิ่งใกล้วันส่งงานเท่าไหร่ งานร้อนๆ ก็จะถูกผลิตออกมาอย่างรวดเร็วเท่านั้น บางครั้งถึงขั้นวันสุดท้ายไม่ได้นอนก็มี บางทีเราก็มักจะเหตุผลว่าเราไม่มีเวลาทำ แต่ต่างก็รู้ในใจแล้วว่าจริงๆ มันเป็นเพียงแค่ข้ออ้าง จนต้องกลับมาถามตัวเองว่า เพราะอะไรกันนะ เราถึงต้องรอจนถึงวันใกล้ส่ง ถึงค่อยรีบทำ การเรียนในบางมหาวิทยาลัย เน้นการสั่งงานต้นเทอม และให้ส่งงานท้ายเทอม อาจารย์ของเรามักจะไม่กำหนดวันส่ง แค่บอกไว้กว้างๆว่า ท้ายเทอมจะให้ส่ง ไม่ใช่แค่งานมหาวิทยาลัยนะคะ งานเขียนของผู้เขียนบางท่านก็ร้อนฉ่าใช้ได้เหมือนกัน แน่นอนว่าการไม่มีกำหนดเวลาที่ชัดเจน มันเลยทำให้เราทำงานไปแบบเอื่อยเฉื่อย หรือบางทีก็ลืมไปเลยว่า เฮ้ย เรามีงานต้องส่งนี่นา และหลายครั้งชีวิตจริงก็เป็นเหมือนการทำงานส่งนี่แหละว่าไหม เรื่อยๆ เอื่อยๆ เฉยๆ ใช้ชีวิตสบายๆไปวันๆ แต่ไม่มีเป้าหมายอะไรเลย ทำให้เรานึกถึงคำที่กล่าวไว้ว่า เรารู้จักแนวการกระทำของเจ้า เจ้าไม่เย็น ไม่ร้อน เราใคร่ให้เจ้าเย็นหรือร้อน เพราะเหตุที่เจ้าเป็นแต่อุ่นๆ ไม่เย็นและไม่ร้อน เราจะคายเจ้าออกจากปากของเรา การที่เราไม่ร้อนไม่เย็นนี่ดูไม่มีอะไรนะคะ แต่จริงๆก็แอบน่ากลัวเหมือนกัน เพราะบางทีมันก็ทำให้เราลืมไปว่า จริงๆแล้วชีวิตของเราก็มีเส้นตายเหมือนกันนี่นา ระหว่างที่ชีวิตเอื่อยเฉยนั้น คืนหนึ่งในช่วงเดือนมิถุนา ตอนที่กำลังเล่นทวิตเตอร์ ก็เห็นแฮชแท็กอันหนึ่งขึ้นมาว่า อาร์ ไอ พี Christina Grimmie จึงไปตามอ่านข่าว และสิ่งที่เราเจอในทวิตเตอร์มันไม่ใช่แค่เรื่องโกหกที่คนกุขึ้น แต่ทั้งหมดคือเรื่องจริง คือคริสติน่ากิมมี่เป็นนักร้องคริสเตียน ที่หลายๆคนได้ติดตามตั้งแต่เขาร้อง cover ใน YouTube จนถึงตอนที่เขาไปร่วมรายการ The Voice America จนมีชื่อเสียง เพราะเสียงที่ดีมาก รวมถึงความเป็นกันเองของแฟนคลับ ทำให้ตัวเองถูกยิงจากคนที่คลั่งไคล้เธอมาก ระหว่างการแจกลายเซ็นให้แฟนคลับที่ฟลอริดา จนถึงขั้นเสียชีวิต คืนนั้นบางคนรู้สึกช็อกมาก จนนอนไม่ได้ทั้งคืน ผู้เขียนเรื่องเหล่านี้ทั้งอ่านข่าวและดูเพลง cover รวมถึงรายการ The Voice ทั้งคืนเลยทีเดียว ดูไปก็ร้องไห้ไป ยิ่งเห็นแฟนคลับที่มาคอมเมนต์แล้วก็ยิ่งเศร้าใจ ที่น่าตกใจมากก็คือ เธอเสียชีวิตไปด้วยวัย ยี่สิบสอง ปีเท่านั้น เรื่องราวของคริสติน่าได้เตือนให้เราเห็นถึงความสำคัญของ deadline ว่า ในขณะที่เราใช้ชีวิตเรื่อยๆ เอื่อยๆ ความตายที่เราคิดว่าไกล จะเข้ามาใกล้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ บางทีอาจจะมาถึงตอนที่เรายังเป็นหนุ่มสาวอยู่ หรือบางทีอาจจะเป็นตอนแก่เลยก็ได้ เราอาจจะอยู่ในยุคที่ไม่ค่อยมีคนพูดถึงเรื่องการจากโลกนี้ไปสักเท่าไหร่ มันดูไกลตัว มันดูเศร้าจนไม่น่าพูดถึง มันดูเครียด แต่เบื้องหลังความเครียดอาจจะมีเรื่องเครียดมากกว่า เมื่อเราต้องคิดว่าเราต้องตาย โดยที่เราไม่พร้อมที่จะไป และยังไม่ได้ทำอะไรเลยบนโลก เพราะฉะนั้นเราจึงคิดว่าคำพูดที่เคยบอกไว้ว่า The greatest inspiration is deadline เส้นตายคือแรงบันดาลใจที่ดีที่สุด ก็สามารถนำมาใช้ได้จริงๆ ในชีวิตของเรา เวลาที่ถูกกำหนดขึ้น ซึ่งเราไม่รู้ว่าเวลาไหนใกล้เข้ามาแล้วนะ เพื่อที่เราจะได้ใช้ชีวิตด้วยการที่เรารู้ว่าชีวิตบนโลกมันสั้นจริงๆ เราอยากจะเตือนทุกคนไว้นะ ว่า deadline ของเราและของคุณ อาจจะใกล้หรือไกล ไม่มีใครรู้ เพราะฉะนั้นเรามาเตรียมตัวให้พร้อมกันดีกว่า